เปิดภาพล่าสุดสายฟ้าพายุโตเป็นหนุ่มหล่อหน้าเหมือนพระเอกดังมาก ชมพู่อารยาเอฮาเกตเป็นคุณแม่ลูกสามแต่ก็ต้องบอกเลยว่ายังสวยเป๊ะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ด้านสามีน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ก็ดูเหมือนว่าจะหล่อมากขึ้นทุกวัน สมกันดั่งกิ่งทองใบหยกเลยก็ว่าได้ และตอนนี้ก็เป็นครอบครัวที่ perfect มากๆ เมื่อได้มีบรรดาลูกๆที่น่ารักทั้ง3คนอย่างน้องสายฟ้า น้องพายุและน้องแอบิเกลโดยตอนนี้พี่แฝดสายฟ้าพายุช่วยกันเลี้ยงน้องสาวน้องแอบิเกล ล่าสุดทางด้านชมพู่อารยาได้ออกมาโพสต์รูปภาพของลูกชายฝาแฝดสายฟ้าพายุ ที่ดูโตเป็นหนุ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก การันตีด้วยฟันหน้าของสองหนุ่มหลุดแล้ว เตรียมตัวเป็นหนุ่มเต็มตัว ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายคนที่เห็นน้องพายุในเมื่อก่อนคงจำได้ว่าตัวอ้วนกลมน่ารักจ้ำม่ำแต่ตอนนี้ผอมเพรียวแล้วในขณะที่พี่สายฟ้าที่ชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหน้าคล้ายพระเอกดัง อย่างมาริโอเมาเรอร์กันเยอะมาก